ส่วนน้ำเงินนี่ จากบ้านโนนหนาดนะครับ ตำบลสะสมิงนะครับ วารินชำราบครับหัวหน้าคณะอสายฟ้า หรือว่า ชื่อจริงก็สิบเอกธีรวัฒน์ยอดเยี่ยมครับ เคยเป็นทหารอยู่ที่ ค่ายสุรนารีครับ
อ่าคู่นี้ห้ายกนะครับหนึ่งหมื่นครับ
อ้าว
แดงนี่ก็เจ้าถิ่นครับแสงมณีขวัญใจหมู่สิบครับ ไม่ทราบว่าขุนแผนหมู่สิบเอ็ดมาไหมวันนี้ขุนแผนหมู่สิบเอ็ด
โอ้นี่ครับเก๋าเจอเก่าแล้วครับเดินใส่นะครับตอนนี้แสงมณี
ผู้ใหญ่สมบัติสร้อยสิงห์มาไหมวันนี้ อ้าวแม่แสงมณีนี่มีหมัดครับ เจ้าถิ่นน้ำเงินนี่จากโนนนาดวาริน
เอาครับ โอ้ดูครับสายฟ้า โดนเข่าไปหลายทีแล้ว
นี่ปาดหัวตัวเท่าครับแม่ดูว่าเกมไปปลายใครจะดีครับ แม่แสงมณีนี่มวยซ้ายนะพี่อุทิศนะ
เออ สายเจอขวาแหละครับวันนี้ อ่าคู่ต่อไปก็ คู่ต่อไปเพชรแทนคุณกับแสงนาทีนะครับ อ่าคู่นี้ห้ายกนะรุ่งภูธร
อ้าวครบไม่ครบต้องลุ้นครับ
ชกสองนาทีพักสองนาที
นี่ วัดกันที่การคลำนะของแสลงครับถ้างดนานก็กำลังอาจจะดีหน่อย
อ่า อ่า
โดยเฉพาะของสุกๆดิบๆนี่ต้องงดนะมวยย้อนยุค
<laughs>
พวกก้อยกุ้งนี่ต้องงดครับก้อยกุ้งก้อยปลาซิว
โอ้นึกว่าอย่างอื่น
ของคาวนี่ต้องงด
<laughs>
อ่ะพี่น้องอาศัยว่าตื่นเต้นน้ำมวยคู่นี่นะ
โอ้ยบอลำเก่านี่มาขึ้นลำเบาเป็นแท้เอายาวเลย นี่ยกสองแล้ว
ก่อนที่จะทำการชกกับแสงมณีฟิตมากครับไปขอพรจากวัดไร่ขิงมาโดยตรง ทิดแย้มเป่าหัวเป่าหางให้
โอ้ คาถานี่เป็นพันล้านนะ
แสงมณีไม่กลัวชื่อดังครับเดินเข้าหาครับ มีการปล่อยหมัดครับหมัดเพี้ยงควาย หมัดนี้แสงมณีได้มาจากคิงประดูพิวแห่งองค์บาก ความมันเริ่มเข้ามาแล้วครับนี่แค่ยกสองครับแสงมณีจากทุ่งหงายปากน้ำแล้วครับ
โอ้ ขนาดล้มนี่สองตลบนะ เออ
ดูสายตาแล้วก็ลีลาในแสงมณีเอาจริงมากครับแต่ระบบเรื่องหายใจเดี๋ยวต้องจับตากันดูยกห้า มีแน่ครับมีแน่ ยังเดินเข้าหาครับเป็นเจ้าถิ่นที่ได้ใจประชาชน มัดเท้าเขาศอกครบครับ แฟนมวยข้างสนามยังกรี๊ดกราดครับ ชี้ไปที่ทางด้านสายฟ้าและก็แสงมณีเท่าเท่ากันยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ของดีอยู่ที่คู่นี้ครับหลังจากที่พิธีการเปิดไป มาแล้วครับมาแล้วครับแสงมณีสืบเท้าเข้าหาสายฟ้าก็จดจดจ้องจ้องหมดยกสองครับหมดยกสอง แต่ทางด้านแสงมณีก็ไม่ธรรมดาครับเขาเป็นหัวหน้าเด็กแนว คู่หินใจคู่สะใจในคืนนี้
เอาเดินทางมาถึงยกสามครึ่งทางแล้วย้อนยุค น่าเป็นไงระบบหายใจหมอลำอ่ำทั้งสองฝ่าย โอ้ ขยับไปชนตีนครับกระเด็นกระดอน
แสงมณีแกล้งล้มเพื่อเรียกเสียงฮือฮา
โน่นี่โมโหแล้ว
น้ำกระจายแล้วครับตอนนี้ของจริงก็เข้าหากันแล้วครับ เอาขวาไปที่หนึ่งดอกสายฟ้าก็ไม่ยอมครับดึงกันไปที่กลางเวทียังชุกละหุกชุกละเกอยู่ วงในเดี๋ยวต้อง
โอ้คารวะฮ่องเต้ครับ นี่แสงมณี
มีเหลี่ยม
เข้าไปวงในโดนเหลี่ยมลูกกระตุกแม่เหลี่ยมมวยไทยครับ ดูว่าเข้ายังไงนี่ถีบขวายังไม่ถึง นี่กล้องจับไปที่ ใต้ตา ขวาของแสงมณีก็น่าจะเป็นสิวหัวช้างนะหมอลำอ่ำนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แค่นี้ใจหัวใจครับ แสงมณีเดินเข้าหาเพื่อเรียกเลือด
โอ้ดักด้วยศอกครับ สายฟ้า มาโอ้แสงมณีมีหมัดเครื่องควายครับ มาวงใน
ทางด้านมุมของแสงมณีนะครับบอกว่าหุ้นกำลังขึ้น พี่เลี้ยงบอกหุ้นกำลังขึ้น ไม่เป็นไรยังเดินเข้าหา
เอา
สายฟ้าก็ป้องกันตัวดีครับ
แสงมณีพยายามจะหักครับ นี่วันนี้ก็คู่นี้ก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับคู่มวยดุเดือด
มีทีมมีกันครับ ลูกฉาบสวยยังมีลีลายังครบ ทางซ้ายของแสงมณี ดึงแขนมา สายฟ้าก็มีตีโต้ขึ้นมาครับเข่าขวาก็ไปที่ชายโครงทำเข้า เชือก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 กรรมการดึงออกมา ยังเป็นเสือที่มีลายครับแสงมณีเกียรติหมู่สิบเดินเข้าหา เสือขาวก็หาสร้างจังหวะให้กับตัวเองสายฟ้าก็ไม่ลดละสายตาครับเหมือนพยัคฆ์ที่ต้องอินอยู่
อ่าอยู่มายกสี่ครับก็มีผ่อนลงบ้างครับเนื่องจาก ระบบหายใจครับ มันอาจจะแรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นทีขึ้นครับนี่แดงแสงมณีขวัญใจหมู่สิบครับ ขวัญใจสาวแก่แม่ไม้ครับเยอะครับ น้ำเงินอสายฟ้าครับสายฟ้าขวัญใจนนนานครับ
ยังเป็นไปแสงมณีแข้งของพระ เหลี่ยมลงไปแสงมณียังยิ้มได้ครับยังเดินเข้าหาบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ขอให้ผ่านยกสี่ไปข้างหน้ายกห้ามีแน่ แสงมณียังเดินเข้าหาครับ สายฟ้ายังเข้าไปดึงออก หาเขาหัวกระดานเข้าไปที่มุมกรรมการบอกว่าไม่สวยเดินออกมา มาที่กลางเวทีหมดยกที่สี่ครับ ใช่ครับกลับมาใช้เกียรติหมู่สิบยกสุดท้ายครับ รวมแตะกันแล้วครับ แสงมณีเป็นฝ่ายสื่อสารเดินเข้าหาเหมือนเดิมล็อกเอวสายฟ้าว่าไงแทงเบาๆ
อ้าวยกห้ายกสุดท้ายตอนนี้แสงมณีต้องพึ่งหมัดพระเจ้าแล้วตอนนี้ ไม่เดิน ไม่สายฟ้าก็ล็อกไม่ดักด้วยเข่า แทงแล้วก็แช่ครับ ทวีชัยบอกองมีครับนี่อดีตดาวดังครับ ในสายของเพชรสุภาพันธ์ครับ เอา แสงมณีว่ายังไงครับ โอ้ดักด้วยศอกครับโอ้สายฟ้า โอ้แทงขวาเอาแทงคืนครับแสงมณี
ไม่ลดละไม่มีใครยอมใคร แสงมณียังมีความหวังอยู่ครับเดินเข้าหาอีกเหมือนเดิม จากหนึ่งถึงห้า เดินเข้าหาตลอด หมดยกสุดท้ายครับ
เกมจบมา สปิริตน้ำใจนักกีฬาครับ
ยอดครูมวยนะครับรุ่นน้องๆดูไว้ การขอโทษเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับอาชีพนี้ แสงมณีก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นขวัญใจของพี่น้องในค่ำคืนนี้ปรบมือครับปรบมือ
อ่าชูมือให้กับสายฟ้าขวัญใจนนท์นาถนะครับดีใจกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้